เพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งจะมาแยกกระถางต้นเลม่อนไลม์เก็กโกต้นนี้นะครับ เลม่อนไลม์ต้นนี้ผมสังเกตดูแล้วนะครับ ความหนาแน่นของเขาเนี่ยมีมากๆแล้วนะครับ ผมปลูกเขาตั้งแต่ต้นจิ๋วแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ปลูกในกระถางแค่ สามสิบห้าเซนนะครับ เป็นต้นคู่ทำให้เขาแบบ พอโตขึ้นเห็นไหมครับ เขาเบียดกันจนแบบ ดูแน่นมากนะครับ ทั้งไหลทั้งต้นนะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเขามาอยู่ในกระถางสักสี่สิบเซนใบนี้นะครับ ซึ่งใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นสองกระถางนะครับ เพื่อจะได้แบบแบ่งเป็นต้นๆไปนะครับ แล้วก็จะได้มีพื้นที่ในการเติบโตมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้เนี่ยหลังจากปลูกมาไม่กี่เดือนนะครับ ก็ สูงประมาณสักแปดสิบเซนแล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนใบเนี่ยก็จะใหญ่มากนะครับ ใบประมาณสัก สี่สิบเซนได้นะครับ ใบเยอะ แข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่างครับ ผมก็เลยคิดว่า เออ เขาน่าจะแบบว่า พร้อมที่จะแยกไปเป็นต้นละกระถางดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะได้ ดูไหลเขาที่ไหลออกมาเนี่ย มันมันจะได้อยู่ในน้ำมากกว่านี้นะครับ เพราะตอนนี้ดูแห้งมากนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาทำการแยกกันนะครับเพื่อนๆ ส่วนวัสดุผสมเนี่ย ผมก็จะลองด้วย ก้อนหินนะครับ แล้วก็มะพร้าว สับนะครับ แล้วก็ใช้ดินที่ผสมกับ วัสดุโป่งๆต่างๆนะครับ เพื่อให้มีความโป่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาแยกกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะแยกเขาเป็นสองต้นตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ แบ่งครึ่งกันเลยนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้จะมีสี่ไหล ตรงนี้ก็จะมีอีกสามสี่ไหลนะฮะเดี๋ยวแบ่งกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึง ดึงมาทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วแบ่งครึ่งแล้วก็ลงสองกระถางนะครับ เดี๋ยวเรามาดึงเขาเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมเจาะมีดผ่าตรงนี้ไปเลยนะครับเพื่อน แบ่งครึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูไหลนี้เป็นของใครของเขานะครับแบ่งก่อน เอาละครับ ดึงออกมาแยกแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับหนึ่งต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับว่ารากเขาจะไม่ได้ลงไปในน้ำลึกนะครับ เห็นไหมครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกเขานะครับ กระถางก็พร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ต้นแรกนะครับ ที่เราแบ่งมานะครับ ดูครับไหลแบบเขายาวกว่ากระถางใบเก่าก็เยอะแล้วนะครับ ใบนี้ก็ เดี๋ยวเราก็ต้องจัดเขานิดนึงนะครับ นี่ครับ ให้รากเขาแผ่นะครับเพื่อนๆ ครับระดับนี้กำลังพอดีนะครับเดี๋ยวผมว่า เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะม้วนไหลเขาไว้ข้างในอย่างนี้นะครับ จะได้แบบอยู่ในน้ำได้นะครับจะได้แข็งแรงนะครับ นี่ครับ เอาดินกบนะครับ เดี๋ยวมาดินกบเขาเลยนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ รากเขาสัมผัสผิวดินนะครับ เดี๋ยวคงต้องหาไม้ค้ำนิดนึงด้วยครับเพื่อน เพราะดูแล้วว่า น่าจะต้องโยกแน่ๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องเก็บไว้ในที่ร่มก่อนสักอาทิตย์หนึ่งนะครับให้ฟื้นตัวแล้วเดี๋ยวค่อยออกมากลางแดดใหม่นะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพอใส่น้ำแล้วเดี๋ยวคงกระมวลไว้แบบนี้นะครับ ส่วนต้นเนี่ยเดี๋ยวคงค้ำไม้นิดนึงนะครับเพื่อนๆ อาจจะเลือกกิ่งนี้นะครับ เพราะว่าดูจะเป็นกิ่งที่ ช่วยได้เยอะครับ ปักลงไปให้สุดเลยนะครับจะได้แข็งแรงนะครับ มัดหลวมๆนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้อง ได้มาแล้วนะครับหนึ่งต้นตั้งตรงแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ไปเติมน้ำนะครับเนี่ยนะครับผมมัดค้ำเขาไว้นิดนึงนะครับกันโยกนะครับใช้ไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำต่อต้นที่สองกันนะครับเพื่อน เอาละครับเพื่อนๆมาต่อต้นที่สองกันนะครับ แยกได้สองต้นใหญ่ๆเลยนะครับ แผ่รากเขานะครับ ให้อยู่กลางๆนะครับ โอเคครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวก็ใส่ดินนะครับ ใช้ดินกบเขาเลยนะครับเพื่อน ค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ให้รากเขาโดนดินนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ส่วนไหลทับบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเขาก็แทงทะลุขึ้นมาเองนะครับ น้ำเพื่อน นะฮะ กดนิดๆนะครับเบาๆเดี๋ยวก็เอาไม้ค้ำนะครับแล้วก็ให้เขาตั้งตัวได้นะครับเก็บในที่ร่มสักอาทิตย์หนึ่งนะครับแข็งแรงเดี๋ยวค่อยออกมานะครับ ค้ำเขาก็ด้วยเชือกกับไม้สักนิดนะครับ นะครับ จะได้แบบสู้ลมได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆทั้งสองต้นนะครับดินเรียบร้อยเดี๋ยวเราใส่น้ำนะครับ น้ำไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆใส่นะครับไม่ต้องรีบนะครับ ให้เขาค่อยๆซึมลงไปนะครับ ตอนนี้เราค้ำไม้ไว้แล้วเห็นไหมครับเพื่อนเขาจะไม่เอ็นโอนแล้วนะครับ แข็งแรงแล้วนะครับตั้งตัวได้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ ให้เขาฟื้นตัวนิดนึงอย่าให้เพิ่งให้สู้กับธรรมชาติมากนะครับเพราะกำลังอ่อนแอนะครับ เดี๋ยวพอฟื้นตัวแล้วค่อยออกมานะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆค่อยๆเติมจน น้ำอยู่ในระดับที่แบบมีน้ำ อยู่บนพื้นผิวสักนิดนึงนะครับแสดงว่าน้ำข้างล่างคือเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะต้องซึมลงไปเรื่อยๆเห็นไหมครับว่าจะมีฟองปุดๆๆๆนะฮะแสดงว่าเขากำลังซึมลงใต้ดินอยู่นะครับ เติมไปอีกนะครับเพื่อน ค่อยๆเติมนะครับ นะฮะน้ำเริ่มลอยอยู่บนผิวดินแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับการแยกต้นเลม่อนไลม์เก็กโกวันนี้นะครับได้สองต้นใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะใช้ไม้ค้ำไว้ก่อนนะครับผมก็ง่ายๆครับใช้เชือกฟางนี่แหละครับ กับกิ่งไผ่ที่ผมไปตัดมานะครับเอามาทำค้ำ ค้างไว้นะเดี๋ยวอันนี้น่าจะต้องหมุนเข้าไปข้างในนะครับ ให้เขาจมน้ำไว้นะครับจะได้งอกนะครับ เนี่ยนะฮะทั้งหมดเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวอยู่ในน้ำไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยงอก็ได้ครับพอกำลังโผล่มานะครับ ปกติเนี่ยผมจะปลูกให้น้ำมันใสโดยการใช้ เม็ดทรายอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าพอดีไปที่ร้านต้นไม้เนี่ย ช่วงนี้ไม่มีนะครับของขาดตลาดก็เลย เดี๋ยวมีมาเมื่อไหร่แล้วค่อยมาโรยหน้าอีกทีนะครับช่วงนี้ก็เท่านี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ได้แล้วนะครับสองต้นสวยๆนะครับ ครับผม ลายสวยทั้งคู่เลยนะครับ ปลูกมาตั้งแต่ต้นใบจิ๋วกระจิ๋วหลิวเลยนะครับจนโตมาขนาดนี้นะครับ แล้วก็ให้ไหลอีกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถ้ามีเวลาก็ ลองปลูกดูนะครับเลม่อนไลม์เก็กโกครับ ปลูกง่ายนะครับ ครับผม สำหรับการขยายพันธุ์เลม่อนไลม์เก็กโกในวันนี้ก็บ้านสวนลุงติ่งขอ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ นะครับอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ย ผมจะเอาทรายแบบนี้มาโรยนะครับน้ำจะใสปิ๊งอย่างนี้เลยนะครับ แต่รอก่อนนะครับตอนนี้ของไม่มีนะครับ ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สองต้นสูงแปดสิบเซนทั้งคู่เลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆใหญ่จริงๆครับไม่กี่เดือนเองนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวทรายเขาเอามาโรยนะครับค้ำเขานะครับอย่าลืมนะครับ ให้พยุงเขาไว้นิดนึงนะครับเขายังอ่อนแอนะครับ นะครับพยุงเขาไว้นิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาเขาเข้าที่ร่มเลยครับเพื่อนๆแล้วก็วันที่เขาแข็งแรงแล้วออกเอาออกมาแดดร้อยฝนร้อยใหม่นะครับผม